นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่องค์พระตถาคตเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอทำความนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้า ขอน้อมกราบนมัสการและขอโอกาสพระภิกษุณีสงฆ์ ทุกรูปและสหธรรมิก ขอนมัสการและขอโอกาสท่านพระอาจารย์สิรนันทาเถรี พระภิกขุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ เจริญในธรรมอย่างญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ วันอังคารที่ สิบสี่ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรมหนึ่งค่ำเดือนสอง ปีมะเส็ง อาตมาภาพพระภัททจรีมัคคปัญญา ภิกขุณี วันนี้จะขออัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต เล่มที่ ยี่สิบสาม หน้าที่ สองร้อยสอง ข้อที่ห้า โลกธรรมสูตรมสูตรว่าด้วยโลกธรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย โลกธรรมแปดประการนี้ย่อมหมุนไปตามโลก และโลกก็หมุนไปตามโลกธรรมแปดประการ โลกธรรมแปดประการอะไรบ้างคือ ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุข ทุกข์ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย โลกธรรมแปดประการนี้แลย่อมหมุนไปตามโลก และโลกก็หมุนไปตามโลกธรรมแปดประการนี้ ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขและทุกข์ ธรรมเหล่านี้ในหมู่มนุษย์ล้วนไม่เที่ยง ไม่มั่นคง มีความแปรผันเป็นธรรมดา แต่ท่านผู้มีปัญญาดีมีสติ รู้ธรรมเหล่านี้แล้ว ย่อมพิจารณาเห็นว่ามีความแปรผันเป็นธรรมดา อารมณ์ที่น่าปรารถนาจึงย่ำยีจิตของท่านไม่ได้ ท่านย่อมไม่ยินร้ายต่ออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ความยินดีหรือ ความยินร้าย ท่านขจัดปัดเป่าจนไม่มีอยู่ ท่านรู้ทางที่ปราศจากธุลี ไม่มีความเศร้าโศก เป็นผู้ถึงฝั่งแห่งภพ ย่อมรู้แจ้งชัดโดยถูกต้อง โลกธรรมสูตรก็เอวังด้วยประการฉะนี้แล อาราธนาท่านพระอาจารย์เมตตาขยายเนื้อความโลกธรรมสูตรให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ กราบอาราธนาเจ้าค่ะ
อ่ะพวกเราก็จับกระเชง <laughs> ลูกกายทั่วพร้อม นี่เถอะ รู้สึกตัวเนี่ยกายเคลื่อนไหวลมหายใจกำลังปรากฏ ชับ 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 แล้วกำลังดำเนินไปสู่ตามพระสูตรนี่เนี่ยอืม ภาวะทางใจปรากฏขึ้นเนี่ยเป็น สุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง ความแปรปรวนของโลกมีอยู่แปดประการนี้แหละ มันไม่หนีออกไปจากแปดประการนี้เลยสักเม็ดเดียวเลยนะนี่พูดย่อเข้ามาเฉยๆนะพุทธเจ้าท่าน พุทธเจ้าพูดย่อลงมาโลกทั้งใบ แล้วมีโลกแบบแต่มันเข้ามายังไงโลกโลกพวกนี้โลกธรรมนี่มันปรากฏทางตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงนะ คำว่าโลกนี่มีเขาเรียกว่าโลกภายในกับโลกภายนอก ปรากฏขึ้น โลกภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ ใจ โลกภายนอกเรียกว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ทางใจสัมผัสที่มาก็ต้องกาย เมื่อถูกต้องทางกายเช่นความเย็นความร้อนเนี่ย รู้สึกได้อย่างนี้นะ การตกกระทบเข้ามานี่ ก็ อ่า นี่ที่เป็นโลกโลกก็อย่างนี้แหละคือ มีอะไรมั่งโลกธรรมแปดมีอะไรมั่งเออ มีสุขความรู้สึกความสุขกับทุกข์ คู่กัน สุขก็ต้องมีทุกข์ เมื่อไหร่เราเพลิดเพลินเนี่ยถ้าถ้ารู้สึกตัวในกายเห็นสุขไม่เป็นไร แต่เข้าไปเป็นที่สุขก็รู้สึกตัวได้เรียนธรรมะอยู่ โอเคอยู่ไม่มีปัญหา ฝังตัวเข้าไปโดยไม่มีการเรียนธรรมะมันก็ไม่รู้เนาะ อันนี้เราก็ต้องฝึกฐานอีกเรารู้เรียนธรรมะแล้วรู้สึกตัว ชัดในกายไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะชัดที่เห็นเวทนาก็คืออารมณ์สุขกับทุกข์เนี่ย มันจะรู้สึกได้ที่ ปรากฏขึ้น ก็เราก็ยังคงรู้กายตัวพร้อมไป นะมันต้อง ต้องตั้งใจจริงๆนะต้องแบบ รู้สึกตัวรู้สึกตัวนะเพราะแรงเหนี่ยวแห่งความเคยชินของจิตเออ ถ้ามามองแบบ ปัญญาแต่อันนี้ก็ต้องมีกำลังเหมือนเดิมก็คือ เออสุขกับทุกข์นี่มันเป็นของที่จะต้องมีแบบนี้แหละมันไม่เป็นอย่างอื่นเนาะ เพราะว่าสุขและทุกข์ที่ปรากฏนี้ไม่พึง ครอบงำจิตในสำหรับคนกำลังปฏิบัตินะก็เลยเป็นคนวางเฉยต่ออารมณ์พวกเนี้ยที่กำลังปรากฏ ไม่ได้สู้มันนะเพียงแต่ไม่เข้าไป วนกับมันนานมันก็จะเต็มล้นมาที่กายให้รู้สึกได้นะทั้งสุขและทุกข์นั่นแหละ ก็เป็นสภาพธรรมเราก็รู้สึกตัวที่ลมหายใจไปเรื่อยๆบนสภาพธรรมที่มันแสดงตัวอันนี้คุยอย่างคนปฏิบัตินะพูดแต่พูดอย่างนี้เนาะ โลกกระทำฝ่ายสุขกับทุกข์ก็เลยไม่ครอบงำมันมีแต่มันไม่ครอบงำเนี่ยเลยเนี่ยเห็นไหม อ่าพระพุทธเจ้าลงท้ายว่าความยินดีและความยินร้ายเพราะเห็น ผู้บัณฑิตเนี่ยพิจารณาเห็นความแปรผันแปรปรวนนั้นเป็นธรรมดาของโลก เป็นธรรมดาหนอมันมีสุขก็เลยมีทุกข์หนอ นะก็เลย เนี่ย อารมณ์ที่น่าปรารถนาจึงไม่ย่ำยีจิตใจ ของท่านได้ ท่านย่อม ไม่ถูกความยินร้าย นะ อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาเนี่ยก็ ขจัดปัดเป่า ความยินดียินร้าย จนไม่มีเหลืออยู่ ขจัดปัดเป่าภาษาอันนี้ก็พระสูตรเขาเขียน เป็นภาษาโลกโลกนะก็เรียกว่าถอนความยินดีและความยินร้ายได้ด้วย การเห็นตามเป็นจริง เนี่ยรู้สึกตัวรู้สึกตัวเรื่อยๆโลกธรรมอันหนึ่งมีสุขกับมีทุกข์ แล้วก็ มีนินทาก็ต้องมันก็มีสรรเสริญนั่นแหละ ใช่ไหมของมันคู่กันอยู่แล้วเรื่องธรรมดาพอเห็นเขาว่าเราเราก็เออธรรมดาวะ ถ้ามันไม่มีนี่เป็นจะแปลก นะอืม ถ้ามีนี่เป็นเรื่องธรรมดา อืมก็ก็รับเป็นว่าธรรมดาอารมณ์มัน มีความแปรปรวนแปรผันมีความไม่เที่ยง กายก็มีความไม่เที่ยงสิ่งแวดล้อมมีความไม่เที่ยงเราเป็นผู้ที่มองเห็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆว่า มันเกินกว่าอำนาจที่เราจะควบคุมเนาะ พร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งฝ่ายบวกและฝ่ายลบ ก็เลยเห็นว่าเออถ้ามีฝ่ายบวกปรากฏก็ ใช้เป็นโอกาสเนาะใช่ไหมในการเจริญศีลเจริญธรรม ถ้าฝ่ายลบปรากฏก็ ถ้านักปฏิบัติก็จะอาศัยเป็นเครื่องขัดเกลาจิต นะไม่ไม่เข้าไปโอ้การบ้านมาเลยเว้ยความทุกข์ใจมาความคับแค้นใจมาความ ลังเลความสับสนมาแล้วก็เออได้เห็นเว้ยมาดีกว่าหายใจเข้าเป็นเครื่องวิชาที่เราจะพึง ออกจากจิตชนิดนี้ก็เลยวางเฉยไม่เข้าไปผูกอาการพวกนี้จะแสดงตัวทางกาย กายไปสัมผัสอารมณ์ได้ กายนี้รู้จักรู้ต่ออารมณ์ได้เพราะฉะนั้นมันอารมณ์ยังมีอยู่ แต่ว่าเราใส่ใจคูเหยียดเคลื่อนไหวอ่ะมันก็จะเป็นบางทีมันอาจจะแน่นอยู่ทางในอกในใจก็ได้นะค้างอยู่สักหน่อย เราก็ยังคงใส่ใจรู้สึกตัวรู้สึกตัวในกาย แล้วก็ มันก็จะไอ้นี่ได้ แล้วก็ค่อยๆสิ้นอาสวะไปในที่สุดอาสวะก็คือ ความเคยชินที่เข้าไปผูกกับภาวะพวกเนี้ย แล้วภาวะใจที่มันขึ้นมานะมันรู้ว่ามันเป็นทุกข์อ่ะ หรือเป็นสุขแล้วก็ นี่คือมัน อยู่ในบรรยากาศเหมือนคนยังอยู่ในหมอกก็กำลังก็ค่อยๆเดินออกมาจากหมอกนั้นน่ะหมอกควันนั้นน่ะด้วยความตั้งใจว่าจะออกจากควัน พวกนี้เราก็เดินจนถึงจุดหนึ่งมันถึงจะพ้นออกจากหมอก ระหว่างทางมันยังเป็นหมอกอยู่แต่จิตเราตั้งมั่นรู้ว่า เส้นทางนี้แหละเป็นความใช่ เป็นความหวังในการพ้นจากหมอกนี้แน่นอนเราก็เดินตรงไปด้วยความขยันหมั่นเพียร นะก็ด้วยความตั้งใจอย่างแรงกล้าก็รู้สึกตัวรู้สึกตัวไปอีก อย่างนี้นี่เนาะ ก็ถูกถอนออกเพราะว่ามันเกิดดับอารมณ์พวกนี้ พอใจกับไม่พอใจสุข ทุกข์ นะเป็นของเกิดดับอยู่แล้วแค่เราไม่เล่นเกมกับมันนานเราก็รู้สึกตัวมันจะค้างอยู่กับจังหัวมันหลับหูหลับตา หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้า สะดวกนะมันสะดวกถ้ามีวิชาวิเจ้าไม่งั้นไม่รู้จะละมันยังไงเลย ฮะ ความพัดพาความอะไรอะไรอีกที่มัน ทิ่มแทงใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะ หุ้มห่อเนี่ยถ้าไม่ใช้วิชาพระเจ้าเฮ้ยเด็ดเดี่ยวมารู้ชัดแตะรู้ชัดไปเรื่อยๆโอ้โหฝันไปเถอะ มีแต่จะ ตายไปกับความทุกข์นั่นแหละ เนี่ยรู้ชัดไว้ขยันไว้รู้สึกตัวนะมันก็ตื่นขึ้น กว่าจะรู้ว่าอ๋อธรรมดาเป็นอย่างนี้นะเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ครบแล้วนะแปดอย่าง มียศเสื่อมยศโอ้ อันนี้ จะมียศด้วยเพราะลูกมียศด้วยเพราะเรามียศด้วยเพราะสามีภรรยาหรืออะไรโลกใบนี้ ก็ฟู เพราะว่ามีคนชมไหม มีผู้ชื่นชมมีผู้นู่นนี่โน่นอะไรก็ว่าไป แล้วต่อมาก็ มันธรรมดานะมันไม่ได้มีอยู่ตลอดไปเขาลงอ่ะก็ไม่แน่ก็ไม่รู้ส่วนมากก็เกิดดับเนาะ ส่วนมากก็เกิดดับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องรู้ว่าอ๋อคำชื่นชมเนี่ยกำลังลอยมาตกกระทบเข้าในกายอ่ะ ให้ได้ยินเนี่ยเออเราไม่พึงฟูใจไม่พึงแฟบใจเราพึงรู้ลมหายใจเข้าออกเถอะ ถ้าเรามัวประมาทอยู่เราจะ เราจะ ถูกความทุกข์ย่ำยี ให้เราก็รู้สึกตัวรู้สึกตัว หายใจเข้าหายใจออกเราก็รู้สึกตัวบ่อยๆอย่างนี้นะแค่นั้นแหละเนาะฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันได้ที่เองอะ ใหม่ๆก็โอ้ย ตอนแม้แต่เก่าก็เหอะถ้ายังไม่อุปทานอยู่ในในภาวะส่วนลึกของจิตมันก็จะต้องใช้วิธีเดิม สะดวกอย่างเงี้ย ตื่นตัวขยับกระฉับกระเฉงอยู่กับกายเคลื่อนไหว มีอันนี้เป็นกัลยาณมิตรของเราให้มากๆหายใจเข้าลมตกกระทบเข้ากายหายใจออกอันไหนที่มันรู้สึกว่ามัน เดี๋ยวหล่นหรือหล่นเราก็ หัดพลิกพิจารณาด้านที่เป็นโทษของมันบ้างก็ได้ เดี๋ยวก็หล่นตกลงไปในหลุมนี่ก็ พิจารณาด้านที่เป็นโทษ ต่อสิ่งนั้นๆโดยความตั้งใจหายใจเข้าหายใจออกมีโทษอะไรบ้าง ในความเพลินนั่นสิ่งนั้นอย่างเงี้ย แล้วก็ ให้สติตั้งไว้ที่การเห็นโทษของความเพลินนั้นอย่างนี้เขาก็สะดวกเหมือนกันมันก็จะช่วยถอน หรือก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงที่กายคตาสติอย่างเดียวเลยฮะ จนกว่ามันจะจางคายสิ่งห่อหุ้มนี้จางคายดับไป แล้วก็โอเค นะ แล้วเป็นตัวพ้นเป็นทางเดียวเลยนะเป็นเป็นหม่องเดียวเลยแล้วประกอบด้วยปัญญา ปัญญาคือรู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องดับเดี๋ยวมันต้องจางคายแน่นอนใจเย็นๆแต่ไม่ต้องลุ้นนะให้รู้กายทั่วพร้อมไปอย่างเงี้ย รู้สึกตัวรู้สึกตัวก็เชิญเชิญเชิญเข้ามาได้เลย เชิญนั่ง หายใจเข้ารู้ชัดว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก แม่ เอามาถวายทานกันเออขอบใจ อนุโมทนาทุกคนจิตนั้นเป็นกุศล วันนี้รู้ลมหายใจแล้วหรือยัง <laughs> อ่ะหายใจเข้ารู้สึกได้ว่าความเย็นเข้าไปในกายสักเฮือกหน่อยเนาะ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้สักนิดนึงพวกเรา รู้สึกได้ที่ลมหายใจตกกระทบเข้ากาย นั่งอยู่ในท่าอะไรก็รู้ชัดในกิริยานั้นๆ ดูตัวทั่วพร้อม หายใจเข้าอ้าวลองสังเกตลมหายใจตกกระทบกายน่ะ หายใจลึกๆก่อนญาติโยมที่เพิ่งมานะหายใจลึกๆให้เคลียร์ใจมันคลายความยุ่ยี่นะให้มันเหนื่อยมันนู่นนี่โน่นแล้วก็ วันนี้ก็คุยเรื่องของการ รู้จักว่าโลกธรรมแปดมีสุขมีทุกข์มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีนินทาก็มีสรรเสริญเป็นของโลก เป็นของในโลกนี้ เป็นธรรมดาของโลกใบนี้ พระอริยเจ้ารู้ว่าเป็นธรรมดาแล้ว ก็ไม่เศร้าโศกไปในอารมณ์ที่น่าเศร้าโศก แล้วก็ไม่ฟูใจไปในอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ พอเห็นว่าเป็นธรรมดาโลกหนอ จึงถอนตนออกจากลมแห่งความฟูใจแฟบใจได้ มันมีอยู่แต่ไม่ผูก ไม่ไม่ไม่เข้าไปยึดถือในอารมณ์นั้นๆว่างั้นเถอะ เป็นสภาพที่เป็นธรรมดาของสิ่งนั้นๆอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็ยกตัวอย่าง หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้สึกตัวได้อยู่ เอวังสาธุ